เอาแล้วผมก็ขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Harvest Moon Save the Homeland นะครับใน part ที่น่าจะเป็น 18 นะฮะถ้าเราจำไม่ผิดนะครับผมเรามาต่อกันเลยหลังจากที่ห่างหายกันไป เป็นเวลา โคตรนานเลยก็ว่าได้นะฮะก็น่าจะนานอยู่มั้งนานอยู่อะเพราะว่าไป มัวเล่นแต่ Minecraft ครับ ช่วงนี้คือติด Minecraft แล้วก็ น่าจะเป็น CSGO นะฮะค่อนข้างหนักพอสมควรนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ก็พยายามกลับมานะฮะแล้วก็มา cast นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็ จะหยุดกันด้วยใช่ไหม ก็เลยคิดว่าวันจันทร์นี้นะฮะน่าจะเขาเรียกว่า คลิปลงน่าจะเยอะน่าจะนะจันทร์นี้แต่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมนะไม่เป็นไร แล้วก็ มาเล่นต่อก็คือ เดี๋ยวนี้มันเบื่อ Minecraft ครับผมมันเบื่อมากๆจะบอกว่ามากคือแบบว่าใจยังไม่ได้รัก Minecraft หรอกจริงๆไป cast เกมอื่นด้วยแต่ไปติด Minecraft อยู่ช่วงหนึ่งก็เลยอ้าวก็เลยจ่ายอาหารผิดนะฮะไม่ใช่ก็เลย ผิด ให้ผิดนะฮะเอ้ยไม่ใช่ผิด <laughs> หมายถึงว่าไป หลง Minecraft ตั้งนานอะไรเงี้ยสรุปคือไปเล่น Minecraft มาตั้งนานแล้วก็เพิ่งกลับมา cast เกมอื่นนะฮะ โอเคก็เนี่ยเพิ่งจะมากลับมานะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกไปเกมนี้มีคน น่าจะมีคนในนี่นะ มีคนถามนะฮะน่าจะคิดในใจว่าเมื่อไหร่จะจบ ถ้าเนื้อเรื่องมันเฟลอ่ะมันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบ ใครเล่น Harvest Moon ภาคเนี้ยมันจะจบแบบว่าจบอยู่ดีก็จบเลยดื้อๆเลยแบบว่าปีหนึ่งอย่างเงี้ยมันมีจำกัดคือปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็บางทีอาจจะไม่ได้จบไปเลยแต่ก็จะพยายามเล่นต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันละสองอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ วันนี้เป็นไรมาพูดมึนๆนะฮะปวดหัวนิดนึงก็คือเล่นเซียอยู่ <laughs> ไปเล่นเคาน์เตอร์กับไอ้คัชชามัน นานพอสมควรนะฮะจนรู้สึกว่าหัวเหอกูนี่เบลอหมดแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคต่อไปเรื่อยๆครับเราลดต่อไปก็เดี๋ยวนี้เร็วๆนี้จะมีไมค์มาใหม่นะฮะแล้วก็ใครที่ ยังไม่ได้กดไลค์ Facebook เอ้ยกดไลค์ Fanpage Facebook วันนี้มึนจริงๆนะขออภัยถ้าเกิดพูดแบบว่ามึนๆอะไรเงี้ยช่วงนี้มันช่วงเย็นแล้วปวดหัวมากเดี๋ยวไปอาบน้ำก็นอนละ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์ Fanpage นะผมช่วยย่อสกรีนนะฮะแล้วก็ลงไปด้านล่างกดไลค์คลิปก่อนนะฮะแล้วก็ไปไลค์ ไอ ไปไลค์อะไรวะไอเขาเรียกว่าอะไรวะ description จะมี Find Me ครับผมจะมี Fanpage นะครับผมสามารถไลค์ได้นะฮะไม่ได้บังคับไม่ให้ไม่ได้ว่ามึงไม่ต้องไลค์นะคือแบบว่าให้เป็นไลค์นะฮะติดตามผมได้ว่าผมทำอะไรคิดอะไรอยู่อะไรมันจะเขียนว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่แล้วผมก็จะกรอกเข้าไปว่า fuck you fuck you อะไรอย่างงี้ <laughs> เราเล่น โอเค ต่อไป แล้วก็ต่อไป ก็คือช่วงนี้ เราไม่ค่อยได้ เล่นซีรีส์ Harvest Moon เลยนะฮะ ทั้ง Rift Valley แล้วก็ Save the Home นะฮะ ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปดี เดี๋ยวคือเรา ภารกิจเราถึงไหนแล้วเอ้ยลืมมาแล้วคือคลิปนี้มาขายของแล้วก็ ทักทายแฟนคลับนิดหนึ่งแล้วสักวันหนึ่งคงประมาณสัก10 นาทีก็พอแล้วฮะ ไม่ไหวคือสมองเสมองเบลอเบลอเบลอว่าไปหมดแล้ว ก็ใครที่ขอคอมเมนต์หน่อยดิใครที่ยังติดตามซีรีส์นี้อยู่บ้างยังมีปะยังมีไหม ถ้าเกิดมีจะได้กลับมาเล่นแต่ว่าในเรื่องจะไม่ได้เต็มร้อยนะฮะก็จะพยายาม เล่นไปแปลไป แต่ว่าพอ skill การแปลมันน้อยมาก อีกอย่างคือเล่นแล้วมัน เล่นแล้วมันจะมึนๆเบลอๆนิดหนึ่งฮะ ตอนนี้นะ ไม่ถึงว่าช่วงนี้นะฮะ นี่มันดีสำหรับฉันเลยนะถ้าพุทธนี้ถ้าเกิดใส่มัน ในมันคืออะไรอ๋อมันบอกว่าโอ้โหโอ้ขอบคุณนะ มันจะดีมากเลยสำหรับถ้า ขอบคุณมากๆโอ้ย ถ้ามึงถ้า มันหมายความมันเอาง่ายๆคือ มันจะดีมากเลยถ้ามึงเอาอันเนี้ยไปใส่ในน้ำชาของมึงนะฮะ ไปใส่ มันจะ is great great นะฮะเฮีย คืออันนี้ อมอ what the fuck what is อม หมาตายเซ็งเลยอ่ะโอ้โหเราทำไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวอาจจะแบบย้อนรอยก็ได้ เกวนจ๋าเกวนเอ้ยลืมไปว่าต้องคุยตรงนี้Damn it วันนี้เรามาขายของแล้วก็ ขอคอมเมนต์นะฮะสำหรับใครที่ยังติดตามซีรีส์นี้อยู่นะฮะจะได้แคนให้ถ้าเกิดไม่ติดตามก็จะได้ cancel ครับผมจะ cancel บ้านหมาจะไปทำไมล่ะหมาก็ไม่มีแล้วโอ้ให้ตายเถอะ ไปตกปลาหน่อยดีกว่าว่ะช่วงนี้ สักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะไปตกปลาสักนิดหนึ่ง Let's go ว่าไงหลุยทำไมเดินช้าจังวะไม่รีบวิ่งอะเฮ้ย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  ดอกไม้เก็บไม่ได้ฮะโอ้ยจีจีครับ เอาเฮ้ยกระโดดข้ามไม่ได้เหรอเฮ้ยปกติกระโดดข้ามได้นี่หว่าเฮ้ยถึงไม่ได้วะ ผมน่าจะคิดไปเองหรือเปล่า มา เบ็ดตกปลาระดับประเทศ กินดิกินเบ็ดดิ กินเบ็ด please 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 อย่าขึ้นขึ้น พวกดีมากพวก Thank you very much โอ้โหปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กไปไม่เอาเล็กเกินไปโอ้นี่แหละ นี่แหละฮะปลาในตำนาน ปลาตำเละเลยเอ้ยลงมาดิ โอเค โอเค หรือว่าเรารีบเกินไปวะแบบว่าอะไรเงี้ยแบบ โอ้โห ไอหลามหรือว่าจระเข้วะเนี่ยมันเงามันใหญ่จังวะ เฮ้ยขยับมาหน่อยขยับเข้ามาขยับนี่มาไม่ใช่ขยับขยับเข้ามาได้ ไหม โอ้ ฟักหลายๆเด้อ เฮ้ยลงมา please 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 ลงมาสิพวก ไม่เอาไม่เอา โอ้โห กุลเพีย กุลเพีย ไม่เอา โอเคเฮ้ยนี่คือตก20รอบนะเพิ่งจะ ได้ปลาไปตัวหนึ่งเนี่ยโอ้ปวดหัวเลย มานายาทำแบบนี้ กับเราปลาตัวใหญ่ต้องเป็นของเราจ้า โอเค โอ้โห เงาเล็กๆทั้งนั้นเลยเออต้องเงาใหญ่ๆอย่างเงี้ยดิไอ้หลามต้องการหลามเว้ย you know ก็คือต้องรอมันแดกเบ็ดแบบว่าเต็มๆเลยอะไรเงี้ยนะ อันนี้ไม่ลงวะ โจช่วยข้าด้วย ข้าโอ้โหเนี่ยแหละข้าต้องการอันนี้แหละโจโจข้าต้องการอันนี้เด็ด ต้องการอันนี้ต้องการอันนี้ การอันนี้ ต้องการตัวไม่ใหญ่แล้วก็พอแดกได้ก็เอาไว้แล้วกัน โอ้ยนี่มันโอ้ my goodness เนี่ยแหละ แวบแวบ ไม่ได้ไหมไม่เอาได้ไหม ไม่เอาไม่เอาอันนี้ได้ไหม รู้สึกว่า ไอ้นี่เกิน ปลากระป๋องเช็ดเค น้ำตากูจะ นอง เฮ้ย เออ ต้องงี้ดิโอ้โห ไม่เอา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  อ๋อขออีกสักสองตัว อีกสักสองตัวอ้าว อ่ะ ไม่เอาอีก2ตัวไม่ได้เหรอ อีก2ตัวได้ไหม เฮ้ย ต้องงี้ดิต้องงี้สิ ไม่ตกยากไม่เอาไม่เอาไม่ตกยากนาย ไม่ สะเทือนใจสะเตือนใจมากกูเก็บของป่าเอาก็ได้วะ โอเคเก็บของป่าเอาก็ได้โอเคนะสำหรับ EP นี้เฮ้ยสำหรับ part นี้ ก็คือ part นี้มาแค่ทักทายนะครับแล้วก็มาบอกว่าใครที่อยากจะดูรอดูซีรีส์นี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะหรือว่าจะดูผม cast ทุกเกมก็ว่าไปจะได้ cast เกมอื่นด้วยนะครับผมหรือว่าจะให้ cast แต่ Minecraft อย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่แบบ มันอึดอัดนะมันอึดอัดมันแต่ก็ได้แต่ได้แต่ ก็ได้อะก็ได้ ใช้ cast อะไรก็ได้นะโอเคนะฮะใครที่ไม่อยากให้ ซีรีส์นี้ cancel ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดซีรีส์อันนี้ cancel ปุ๊บก็จะไม่ กลับมาทำแล้วนะฮะ นะครับผมก็ขอบคุณน้องๆที่รับชมนะฮะเอาไว้เจอกันอีกในคลิปหน้าถ้ามีนะฮะปาปิกหมายถึงว่าถ้ามีไม่ใช่ปาปิกา โอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมครับสวัสดีครับผม